สวัสดีครับ ผมนายศุภโชค เวินขุนทด นิสิตชั้นปีที่ สอง คณะครุศาสตร์ สาขาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวนะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเกิดอาการเลือดกำเดาไหลนะครับ การเกิดเลือดกำเดาไหลนะครับ มีหลากหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นจากความเครียด ความร้อน ท้องผูก หรือไอจามก็ได้นะครับ โดยความเชื่อของคนส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเกิดอาการเลือดกำเดาไหลนะครับ เขาจะนิยมให้นอนราบกับพื้นและเงยหน้าขึ้นนะครับ นี่ถือว่าเป็นวิธีที่ผิดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอาการเลือดกำเดาไหลนะครับ โดยหลักๆจะมี สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จัดท่านั่งลักษณะตัวตรงนะครับ และก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะครับ หรือจะใช้ผ้ารองซับรองที่ปลายจมูกก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ หากเลือดกำเดายังไม่หยุดไหลนะครับ ก็ให้เอานิ้วมือนะครับ บีบตรงปลายจมูกนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ หลังจากระหว่างนี้นะครับ ก็ให้หายใจออกทางปากนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เมื่ออาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ให้ผู้ป่วยนะครับ อมน้ำแข็งนะครับ หรือใช้เจลประคบเย็น หรือผ้าเย็นนะครับ ประคบตรงปลายจมูกส่วนล่างนะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับ เมื่อเลือดกำเดาหยุดไหลแล้ว ก็ให้ผู้ป่วยล้างจมูกด้วยน้ำอุ่น และให้นอนราบพักผ่อน เพื่อป้องกันการไหลซ้ำของเลือดกำเดาครับ ถ้าหากใครมีอาการเลือดกำเดาไหลและปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปแล้ว แล้วยังไม่หายนะครับ ก็แนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อให้แพทย์รักษาต่อไปนะครับ